อ่ะ อันนี้นะครับบอกเลยว่า เดี๋ยวจะมีการตัด สั้นๆ rerun ให้นะครับกับ ที่ผมไปไลฟ์สดมากับงาน TNP นะครับ ไม่ต้องอะไรมากเลยแต่เอาวันเนี้ยนะฮะใครซื้อเลข3พอ
เลข 3
3 ล้านกว่าว่าไปเลย
บ้า รถไหวเปล่าพี่กล้าหรือเปล่า
ขาย ออกคู่เลยป่ะ
มาดิ
โอ้ยวนรอบจับเวลาดีกว่า
โอ้โหมาเลยวนรอบ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอามาดิ
คุยกันนะ
โดนแล้ว3เลยเหรอ
3.2 ถ้า long range 4.4 ถ้า standard 5.5
อ๋อถ้าตัว low เนี่ย5 วิ
ใช่
ถ้าตัว2แบต
2แบบเนี่ย ถ้าเป็น long range เนี่ยก็จะเป็น4.4
ถ้าเป็น performance 3เลย
yes อะ
ไอ้เชี่ย3 วินี่แม่งซุปเปอร์คาร์นะเว้ย แลมโบโดนไหม
ลัมโบน่าจะโดน
ได้เห็นไปเลยว่าแต่งกับไม่แต่งมันต่างกันยังไง นี่ อุ้ยเหี้ยโอ้โหจะเคโอ้ยจะอ้วก โอ้ยมันแรงว่ะ แม่งแรงกว่าตัวธรรมดาเยอะเลยอ่ะ
เหรอ
ไอ้ โอ้ยเย็นเด้เย็นเด้ ไม่อ้วกวันนี้จะอ้วกวันไหนนี่กู3 รอบแล้วยังไม่ได้ลงจากรถเลยแต่ละคัน
ไหนวนไงต่อ
ดูหน้าตาก่อน ดูภายนอกนะครับข้างนอกนี่ ก๊อปปี้พอร์ตมาเลยคือนอกจากคุณจะต้องหัดขับรถแล้วนะฮะคุณจะต้องหัดเล่น iPad ด้วย สำหรับผมว่าข้างนอกโอเคนะเดี๋ยวไงยังไงเดี๋ยวดูไลฟ์สดนี้แล้วเนี่ย ยังลองอีกหลายคันแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆได้ที่ Red Boy เฮ้ยการ์ดมันบอกว่านี่กุญแจรถ มันสั่งกูมันสั่งดูฮะดู มันสั่งครับมันบอกว่าช่วยกรุณาเอากุญแจรถวางแปะเข้าไว้ Sport Chill Standard chill คืออะไรวะ chill คือยัดแม่แบบว่าไอ้กู chill
ริมทะเลริมทะเล
มี autopilot นะใช้งานได้จริงนะ โอ้ยเหี้ยแม่งเร็วว่ะ
เออมันแรงว่ะ
นี่ผมดูดิ นี่แม่งรุ่นธรรมดานะแล้วคิดดูถ้าแม่งเป็น performance น่ะ ไม่เป็นไงอ่ะกูบอกเลยพวกสปอร์ตทั้งหลายนะหลับกูบอกเลย คุณแชมป์นะฮะ300 กาลาด สรุปวันนี้เนี่ยกูไม่ได้มา test รถแล้วเหมือนกูมาเป็นเซลล์ขายรถเลยเฮ้ย
ขับแล้วไม่แพ้กันนะ
แข่งกันนะฮะ คุณสปอนเซอร์นะฮะจาก TNP ด้วย
นะฮะ
งานหน้าก็ไม่รู้จะได้มาอีกป่ะนะ เพราะว่ามึงขับไม่ต้องมี instructor เลย ไม่ต้องมีกูขับกันเองได้
เขาบอกว่า
เต็มที่เลย
ใส่เลยค่ะ
โอ้โหสุดสุดสุดฮะ
เห็นไหมตูดมันก็จะออกให้อ่ะมันเปลี่ยนจากขับหน้า
ไปกอวิดีโอเอานะ นี่คือใส่สุดอยู่ในไลฟ์สดอยู่นี่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
แต่ไฮไลท์ของเราบอกว่า อันนี้คือรุ่นแรงน้อยที่สุดถูกที่สุดนะ อันนี้คือแรงน้อยสุดถูกที่สุด ได้อะ เฮ้ย เหี้ยแม่งเข้าโค้งโคตรเด็ดอ่ะ
นะเฮียแล้วเฮียแล้วนะ นะ นะ ไม่กลัว
พร้อมยัง
เทสลาโมเดล
พร้อมแล้ว
S
มันไปเรื่อยๆว่ะดูดิ สุดร้อยเท่าไหร่วะ
ไม่รู้แต่หลังจาก100เร็วมาก
อุ้ย โอ้โห
โอ้โหนะ
โอ้น้าแจ่มแม่งขับรถโคตรเหี้ยเลย
จาน
ผมว่าเที่ยวเนี้ยไอ้ปอมมันไม่ให้มึงเล่นแล้ว
นะนะนะ นะ ไม่มีอะไรจับเลยโอ้โห นะผมเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลย
แม่งไม่สงสารเจ้าของรถเลย
โอ้ยเหี้ยคอหักเย็ดเค
แรงไหมแรงไหม
แรง
เอาหัวพิงบอกไว้ เรานั่งกัน4 คนนะครับตอนนี้
โอ้ยเหี้ย เย็ดเค โอ้ยเวียนหัวแล้ว มึงพากูไปส่งเดี๋ยวกูไม่มีแรงขับ
ไลฟ์สดเหรอ
เรียบร้อย โอ้ยเหนื่อยจะอ้วกเวียนหัวนะครับก็วันนี้กลับมาถึงอู่แล้วนะครับยังเมาไม่หายนะครับกับความแรงระดับโอ้โหผมรวมๆกันแล้วก็แรง G มหาศาลกับ torque มหาศาลนะครับวันนี้โมเดล 3 โมเดล 3 Performance โมเดล S นะครับ Mini GP A45 R35 Carrera Jeep โอ้โห ได้ลองกันแบบจุใจนะครับ วันนี้กับคุณปอ TNP นะ โอ้โห เอารถมาให้ลอง แล้วก็อาหารในงานอร่อยมากบอกเลย อร่อยมาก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 นะครับ งานนี้สุดจริง รถแรงจริง ดีจริง เฟี้ยวจริงนะครับ ก็ใครที่ชอบการทดสอบรถแบบนี้นะฮะ เบื่อการทดสอบรถแบบนักแข่ง เบื่อการทดสอบรถแบบนักรีวิวรถนะครับ ผมลองรถแบบนี้แบบน้าแจ่มแหลมจุงเบย ใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้แล้วกันนะครับ เที่ยวหน้าถ้ามีใครนะครับเป็นเหยื่อเผลอเอารถมาให้เราลองอีกมา test แบบนี้ก็ผมจะมาจัดให้อีกนะครับ กับ test รถแบบแจ่มๆรอดู episode ต่อไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีขอไปอ้วกก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Baby, I'm on bended knee for you, baby. Yeah.